หน่วยงานและภาครัฐเอกชนนะครับต่างระดมความช่วยเหลือไปยังพื้นที่ประสบภัยภาคใต้น้ำท่วมภาคใต้อย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับอย่างเช่นชาวจังหวัดนครนายกครับร่วมกันบริจาคสิ่งของและลำเลียงโดยรถบรรทุกของกองทัพบกส่งไปช่วยผู้ประสบภัยครับหน่วยงานภาครัฐเอกชนประชาชนทหารในจังหวัดนครนายกครับร่วมกันส่งขบวนรถบรรทุกถุงยางชีพ สองพัน ถุงและสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะครับมีอาหารแห้งด้วยเช่นข้าวสารเนี่ยสิบตันไข่ไก่ สองหมื่น ฟองสิ่งของทั้งหมดนี้คุณผู้ชมครับมาจากน้ำใจของชาวนครนายกนะครับที่เปิดรับบริจาคและส่งไปยังพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ครับเช่นเดียวกับจังหวัดลพบุรีครับคณะสงฆ์และประชาชนชาวลพบุรีช่วยกันบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยพระสามเณรและผู้ประสบภัยน้ำท่วมพื้นที่ภาคใต้สิ่งของที่บรรจุในถุงนะครับก็มีทั้งข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องขนมปี๊บและหมอนมูลค่ารวมกว่าสองล้านบาทโดยมณฑลทหารบกที่สิบสามได้ให้การสนับสนุนยานพาหนะและกำลังพลจิตอาสาช่วยขนส่งไปยังสองจุดนะครับก็คือวัดไซงามอำเภอเมืองสงขลาและวัดโคกสมานคุณอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับขณะที่กลุ่มศิลปินนักร้องนักดนตรีและพ่อค้าแม่ค้าจากตลาดนัดทนายโสตำบลตะเกียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีก็รับบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยผู้ประสบภัยเช่นกันครับนอกจากนี้ยังรวบรวมเงินบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยกว่า สี่หมื่น บาทเพื่อส่งต่อไปยังผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ครับขณะที่เทศบาลเมืองศรีราชานำน้ำดื่มปลากระป๋องอาหารแห้งข้าวสารยารักษาโรคที่บริจาคจากประชาชนขึ้นรถบรรทุกครับส่งต่อไปที่เทศบาลตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลาและเทศบาลตำบลพะวงจะบริหารจัดการของบริจาคทั้งหมดนะครับเพื่อส่งถึงมือผู้ประสบภัยอย่างทั่วถึงครับ นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริครับผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกรับมอบเงินบริจาคที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจำนวน สองแสน บาทเพื่อนำไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานายเกียรติศักดิ์ท่านบอกว่าจะรีบส่งต่อเงินช่วยเหลือนี้แหละครับให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาโดยเร็วที่สุดเพื่อนำไปใช้ในการบรรเทาทุกข์ ความเดือดร้อนของพี่น้องชาวหาดใหญ่พร้อมขอบคุณวัดใหญ่ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ครับ